เอาละข้ามฝั่งถนนมาได้มาเป็นของอำเภอเมืองละ อำเภอเมืองมีคอนเซปต์ว่าจะได้ได้รับโจทย์มา
อำเภอเมืองได้รับโจทย์มาให้นำเสนอเอ่อเขาเคยนำเสนอเกี่ยวกับเมืองเชียงใหม่มาหลายครั้งเนาะ
ครับ
เกี่ยวเกี่ยวกับวัดเจดีย์หลวงวัดดอยสุเทพอย่างพวกนี้นะนำเสนอสิ่งมันเป็นวัฒนธรรมบ้านเมืองเขาจึงมีอันดีงามอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ
สมกำติมบนว่าเนี้ยดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าเนาะบุพชาติล้วนงามตาเนาะครั้งนี้เราได้ได้รับมาว่านำเสนอเกี่ยวกับวัดผาลาด
ครับ ครับ
วัดผาลาดที่เชิงดอยสุเทพเนาะ
ครับ
สหรัฐสถิตคาเขามีเนาะเราก็เลยนำเสนอหมู่นี่ตัวตัวสัตว์ตัวหมู่นี่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในวัดท่านอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อแมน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 ตัวนี้
แม่นแม่นมูเทพนรสิงห์แม่นเป็นต้นตำรับของเปิ้น
สิงห์หน้างาม
เออสิ่งหน้างามนี่เออนะมีแล้วก็มีพระธาตุอันนั้นเป็นพระธาตุของวัดผาลาด
ครับ ครับ ป่ะป่ะ
แล้วก็มีอ่าเปิ้นห้องว่าศิลปะของพม่าเพราะว่าอ่า เฮาเป็นเมืองขึ้นของพม่าเนาะล้านนาเป็นเป็นเกือบสองร้อยปีเนาะ
ครับ ครับ
ศิลปะต่างๆเหล่านี้เฮาก็ยังได้รับอิทธิพลจากพวกนี้มาเนาะเฮาก็ยังมีตรงนั่นน่ะเปิ้นห้องเฮาก็จำไม่ได้เปิ้นห้องที่เปิ้นใส่พระเจ้าน่ะอยู่ในนะ
อ๋อ
ประมาณนั้นน่ะ
ครับ
มันเป็น ถ้าบ้านบ้านเมืองเฮาก็อยู่ห้องว่าเฮอฮะเหมือน กุฏิข่อมใจนะเหมือนโฮงเหมือนอย่างน่ะที่มีพระโลด
ซุ่มซุ่ม
ซุ่มมันนะเออน่ะที่มีพระเจ้าอยู่ในหันน่ะ
ครับที่มีพระเจ้าอยู่นะ
ก็เลยเออน่ะเฮาเป็นฉากหลังแล้วก็มีพระธาตุพระธาตุนี่เฮาก็แปลงไว้นี่แล้ว
อันนี้พระธาตุ
เออที่ที่มันเป็นขี้ไข่คู่ปอกอยู่ขนาดเขียวๆเนาะเฮาก็เลยเพราะมันงานดอกไม้เนาะก็เลยจำเป็นต้องเป็นดอกไม้ทั้งหมดเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
ครับแล้วก็หมู่เทพหมู่นี่อยู่ทางข้างหมู่นั่นนะเฮาก็
อ๋อ
จำลองมาใส่นี่
ครับ
แล้วก็วัดผาลาดเนี่ยเปิ้นมีอ่าเปิ้นห้องมา มีประเพณีที่เปิ้นส่งเสริมกันนะคือกินสลาก
ครับ
เฮาก็เลยนกอ่ากระเวกนั่นจะมีต้นสลาก
อ๋อ
เป็นเมืองเมืองเฮาอยู่บน
ครับ
นก อ่า กระเวกอยู่ตรงหน้านะครับ
ครับ
อ่าหมู่พญานาคหมู่สัตว์ในตัวละครหมู่นี้มันก็อยู่ตีเอามาจากวัดผาลาดทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อ โอ้ย
ครับ
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเนอะ อันนี้เปิ่นฮ้องว่าอย่างอ๋อ เอ่อพญา
เปิ้นมีจื่อหั่นเฮาก็จำมาได้อาทิตย์ตลาดไปอย่างนะเฮาก็จำมาได้มั้ยนะ
เออจื่อบ่ได้นะ แต่มัน
เออ
เอ่อเปิ่นฮ้องว่ามี
เออ
เป็นยักษ์เนาะ
เป็นน่าจะเป็น เหมือนพญานาคอยู่นะ
เทวดา
พญานาคในส่วนนั้นนะ
พญานาค แต่ว่า
นั่นเป็นความเชื่อของล้านนาเขานะ
หัวเป็นคน
ตัวเป็นคนตัวเป็นนาคนะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวเป็นคนตัวเป็นนาค
แล้วตั้งหลัง อันนี้คือวัดผาลาดอยู่แล้ว
แม่นวัดผาลาดอยู่แล้วเอกลักษณ์ของวัดผาลาดอยู่แล้ว
อันนี้ก็คือสิ่งตามเจดีย์ต่างๆบ้านเราจะต้องมีสิงห์
แม่นแม่นถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าสิงห์มาจากพม่า
แม่น แม่นแม่นแม่นครับ
อืม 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 อันนี้ก็จะซุกกรรมการอยู่ก็
บัด <laughs> ก็แล้วแต่ความกรุณาของกรรมการจะฮักสอบเฮาบ่จะสอบอันงานของเฮาก่อเนี่ยสอบชิ้นงานของเฮาเนี่ยก่อนเนี่ย
อ๋อกรรมการเนาะ ครับ อ๋อ ครับ และอันนี้ก็คือพระพระพุทธรูปตี
ที่อยู่ใน ปรางนะเปิ้นฮ้องว่ากูก็ว่าอย่างนะ ปราสาทอีกเนาะเฮาก็ว่าก่อนกำไปจะไหวอย่างเฮาเนี่ย
ครับ
อ่านะเหมือน มันจะมีหั่นโซนเนาะในส่วนของวัด ผาลาดเนาะ
อืม
ที่มีศิลปะของพม่านะ
ครับแล้วถึงปืนนี่เหรอ
พระพม่า ตะปื้นนี่เนี่ย
เออ
อันนี้คือ เฮาก็เป็นคนยองเนาะ
เออ
ศิลปะพวกนี้เฮาก็เลยแอบซุกซ่อนเข้าไป
อ๋อ
มันเป็นงานมือของเนี่ยปกติไปใส่ตี โฮงอย่างทุกเจ้าเนาะ
ครับ
เฮาก็เลยแอบเอาเมือง
เอายองมาใส่
คนยองครับใส่ไปหน่อย
อ๋อไอ้ปิชาอู่ยอง
<laughs> อูยอง
ก็เดี๋ยวก็ขอไอ้ปิชาอู่ยองนับ บัดแตงแต่บัดเดานี่เป็นต้นไปเนอะอ๋ออู่ยองอู่ยองอู่ยอง
การการการนำเสนอคือมันปิ้นอ่ะเฮาหวามจางไปห้องอย่างนะเฮาหันอย่างเป็นศิลปะของคนยองเฮานะที่เปิ้นเอาใส่ตุ้มหมู
ครับ
อัน
เนี่ยนี่นี่ก็แม่น
ดอกมันเนี่ย
อ่ะ
เออแม่นก็แม่น
นี่
ดอกมันนี่ก็แม่นศิลปะเป็นของ เปิ้นเอาใส่ตี ปรำพิธีอย่างเงี้ยตีต้อนรับพระผู้ใหญ่มีงานเนี่ยเดี๋ยวนะเปิ้นก็เย้าถึงมาหันเฮาก็เลยหันว่างามเราเป็นงานดอกไม้เฮาก็เลยทำเป็นลักษณะของดอกไม้
ครับ ครับ เอองามเต้นอ่ะ
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของงานดอกไม้นะตั้งลมเนาะ
เออ
ศิลปะพวกนี้มันมันต้องสอดใส่เข้าไปให้หน่อยสอดแทรกเข้าไป
ครับ
เฮาเขาเป็นคุณยองตีจังหวัดลำพูนเนาะ
ครับ
งานพวกนี้หน่อยโอกาสที่จะได้ ได้ร่วมงานกับจังหวัดเชียงใหม่
อืมอืม
เฮาซึ่งเป็นคนอนุรักษ์อยู่แล้วเฮาก็เลยแอบเอาซอนเข้าไปตัวหน่อยตัวหน่อย
ครับค่ะ
มันมีความชอบส่วนตัวเนาะตั้งเปิ้นจะโห่มหัวแต่เฮาคิดว่ามันเป็นนา
ครับ
เปิ้นเฮาว่ามันดีอยู่แล้วก็เลยส่งเสริมกันไปแล้วก็ เอ่อภูมิปัญญาหมู่นี้เนาะ
เชียงใหม่ก็มียองนักเหรอ
เออ มีเชียงใหม่ก็มีย่องแต่ว่ามันจะว่าใครโดดเด่น
อ๋อแม่นแม่นแม่น
เออเฮาก็เลยต้องแอบเอาเข้าไปตัวหน่อยแต่งาน
ครับ
งานทุกครั้งเฮาก็จะแอบเอาเข้าไปหน่อยหน่อยหน่อย
อันนี้บ่แอบแล้วครับอันนี้ใส่เลย
ใส่ใส่เพิ่มมันงามอีกเนาะ
<laughs> คือเหมือนงามมันก็งามแต่เนาะครับ
มันก็งามแล้วมันก็เข้ากับไฟไปไล่ดอกไม้
ครับ
ไม่เป็นงานมือตึงโมนอีกอะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นงานตีทำมาจากเนาะ
แล้วไปสั่งทำที่ไหนอ๋อ
สั่งทำที่บ้านพิมพรผ้าฝ้ายของแม่เหลืองขวันนี่กะ
อ๋อเปิดทำออกมาเลย
เปิ้นทำมาเลยเฮาเอาแบบของเปิ้นห่อ
อ๋อ
พิมพรผ้าฝ้ายเปิ้นของแม่เหลืองขวันตีอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
ครับ
เปิ้นมีโรงงานเย็บผ้าอยู่ตรงนั้นเป็นผ้าเมืองตะบวนเฮาก็เลยว่า
ครับ
เป็นส่งเสริมศิลปเนาะฝีมืองานฝีมือ
ครับ
การทั้งหมดที่เปิ้นจ้างมาอย่างมาอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ย
อืม
สตังค์หอมได้คนเดียว
ครับ
แม่บ้านนี่ก็ได้หมดหมู่ปลูกดอกก็ซื้อดอกซื้อโดมาหมดคนงานนี่ก็กระจายรายได้นะเฮาไม่ใช่คนเดียวนะตีได้สตังค์
ครับ ครับ อ๋อ ดู ครับ
เป็นการสร้างงานเนาะ
อืม
แล้วฟื้นฟูพกศิลปะวัฒนธรรมฟื้นฟูของภูมิปัญญาของคุณเมืองเฮา แอบเข้าไปหน่อยนึง
ลายปุ่นเนาะมีอย่างพอง ตังเพิกปุ่นเนี่ย
อะไรเนี่ย
เออ
ก็มี
เอาไปป้าป้าพอยครับในในในเดี๋ยวเปิ้นว่าเออเอาอย่างซ่อนไว้หายเนาะ
มีอย่างเดียวกันเนี่ย มีอย่าง มีมีอย่างเดียว มีอย่างเดียวกันเนี่ยบอกมีอย่างซ้อนแล้ว
เอเป็นว่า
ความเป็นสลาเนาะของคุณเมืองคุณยองเขาเนี่ย
ครับ ครับ
มัน มันมีอยู่ในโตอยู่แล้วเนาะเพราะเนี่ยเออมันจะสลาคนละอย่างเนาะ
ครับ อ๋ออ๋อ
เขาเขาอาจจะไม่สลาโลมกันตึงงานฝีมือพกงานดอกไม้
ครับ
งานสั่งงานอย่างเนาะ
อืมอืม
มันก็เลย มีโอกาสที่แล้วใจมีทีมนี่ทีมเดียวนากาบันทีนี่ก็มีสองทีม
ครับ มันที่
อยู่ตั้ง มีสองทีมสามทีมกันนะที่ทำอยู่นะ
ฮะ บัดเดี๋ยวนี้ปีนี้นะ
บันทีมีสองมีสามกันเนาะมีสองทีม
แล้วแฮมสองทีมทีมอยู่ตรงไหน
แอมกันหนึ่งอยู่ที่ บ้านร่องกองเข้า
อ๋อ
หันตีข้าตีตีเป็นข้างตางนะก็มีเจ้าเดียวผ่านไปก็พอหันได้
ครับ ดีดีแล้วสำหรับข้อมูลแต่อันนี้คือทีมตั้นนี่เปิดห้องบ้านอย่าง
อืม บ้านปาตาน
บ้านปาตานบ้านที่อีเตอร์นอ
บ้านสามัญที่บ้านที่น้ำท่วมมาแล้วเนาะ
ครับ
อืม
มันก็ต้องน่าภูมิใจกันเนาะที่เป็นหนองยองเนี่ยบ้านที่เนาะได้ทำเปิดห้องว่ารถบุพาชาติที่อำเภอเมืองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ก็หน้าหน้าก็ก็เออนะเป็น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 เฮาเฮาอะได้รับความได้รับโอกาสเนาะได้รับความเมตตาจากอันทางในอำเภอตีเปิ้นจ้างเนาะในโอกาสทีเนี้ยเป็นก็เลยทำให้งานอันลักษณะงานเชิงสร้างทาง
ครับ ครับ อืม ครับ
ศาลาของล้านนาเฮาเนาะมีโอกาสเนี่ย
อืม อืม อืม
หลายคนเปิ้นมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วแต่โอกาสตรงนี้มันอาจจำได้เตยอ่ะ
อืมอืม
เฮาก็เลยว่าเออก็เลยเป็นโอกาสดีทุกคน มูนี่ก็เป็นคนงานก็เป็นช่างเหมือนกันหมดเออทำมาคนหน่อยคนหน่อยอ่ะ
ช่างเหมือนกัน อันนี้ช่างสมัครเล่นไหมก่อนหรือว่าช่าง
ไม่ไม่ละมันจะสมัครเรียนน่ะจะอาชีพเราทำมาปีสามปีแล้วเนี่ย
อาชีพ
<laughs> นั่นก็
<laughs> อ๋อแล้วถ้าช่วงตีบ่ได้ทำเหรอ
มันจะมีงานอย่างอื่นก็เดียวงานเสร็จจากนี้ก็จะมีงานต่างจังหวัด
อ่า อ๋อ
ก็เปิดก็ติดต่อมา
แล้วยังไงคนจังหวัดไป
เปิ้นจะเอารถมาใส่ว่าไง
เอาใส่ไปเลย
เอารถมาใส่ไปเฮาก็ไปประกอบหมดเลย
<laughs> แล้วก็ไปตกแต่งพุ่น
ไปตบแต่งบน
นึกว่าบัดถ้าตกแต่งตีไปกว่าจะถึงอย่างเจียงไฮ้นี่ก็เลาะลุดหมดนะเนาะ
เออแมนหาคนย้ายอย่างนั้นเนี่ยไปใส่รถ รถรถสิบล้อพับคุมผ้าใบไปรถเทเลอร์ยังไปกัน
อ๋ออันนี้อันนี้
ต่อไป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 ทำในปุ่นกัน
เคยไปทำจังหวัดที่ไหนพ่อง
จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบเนี่ย
เฮ็ด เป็นว่าฝีมือไอ้ปีชาหมด
<laughs> ก็ตีไปกันนี่ก็ก็ไปก็หลายทีมก็ไปกันแต่เขาเขาก็ไปกัน แรกๆอะ
อ๋อ
ไปก็เหมือนเหมือนไป เอ่อเหมือนไปอย่างไรเอาคนงานไปพักผ่อนไปหันน้ำทะเลเนาะ
ครับ
<laughs> ไปแอวกันนี่นะ <laughs> เนาะเป็นกำไรอย่างหนึ่งเนาะ
<laughs> เออดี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 
เออเปลี่ยนบรรยากาศนะเมื่อเฮาก็เยอะกันนี่ก็เคร่งเครียดเนาะ
ดี ครับ
ที่ลงมาทำนี่กับทำนักๆนี่ก็เป็นสองเดือนแล้วนะ
สองเดือนแต่ละสองกันนี่นะ
สองเดือนแล้ว ถึงสองกันเนี่ย
สองเดือนละ
อืม
ตั้งแต่แปลง
ตั้งแต่แปลงเก็ดแปลงยังมากะข้าวโพดข้าวโพดแกงได้สนยังมาเนี่ยแกงไปนะ
ครับ อ๋ออัน
ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ
มันละเอียดเนาะของนี่มันละเอียดเนาะ
อ่าอันนี้อันอันนี้สนอันนี้เข่านกอย่างเงี้ยอ่า
อืม
เขาจะต้องดูว่าว่าวัตถุดิบอันใดที่มันจะพออยู่ใดอันใดที่อยู่ใดเมินก็ทำไปก่อน อันที่ถ้าอยู่บ่เมินก็ทำอันนี้นอกจากฝีมือพวกนี้นะยังจะเป็นฝีมือของพี่น้องไตอยู่เนอะ
อ๋อ ครับ
พี่น้องไตที่เปิดมาหากินบ้านเฮาเปิดมาทำมาหากินบ้านเฮาเนี่ย
ครับ
อ่าคนไตคนล้านนาของเฮาเนี่ย
เออเออ
มันจะเชื่อมโยงนะแล้วมันจะอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วความเป็นช่างอยู่นะ
ครับ อ่าอ่า
เออหาเฮาได้สอนได้บอกเพิ่นนะเพิ่นก็อย่าทำได้อันนี้นะฝีมือนี่น้องนี่เป็นคนไตนะ
ครับ อ๋อคนไทย
อืม นะคนไตที่เป็นฝีมือเนี่ยนะจะเป็นคนไตนะ
ครับ
ฝีมือเนี่ยเออเป็นคนไตเฮาก็จ้างเพิ่นแล้วก็สอนเพิ่นนะ
เออ เออ ครับ
เออเดี๋ยวโครงสร้างมีเดี๋ยวเพิ่นก็ใส่ใส่อย่างนั้นเออ
อืมอืม
มันก็จะเป็นความหลากหลายทางชาติพันธุ์แล้วเนาะเออโอกาสเพิ่นเพิ่นก็จะให้ที่ไหนเป็นญาติพี่น้องเฮาทั้งนั้นนี่เนาะถ้าเฮาคิดว่าอีนะเพิ่นมาทำมาหากินเนาะ
ครับ แม่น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  ครับ
เออก็เหมือนมีอาชีพเราอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขแล้ว ทำงานตีสวยงามกันเนาะ
ครับ โอ้ สุดยอดเลยอ้ายปรีชานี่ครับผมยกนิ้วให้เลย
ขอบคุณครับ
ยกนิ้วให้เลย วันนี้ต้องขอบคุณ หมดหรือยัง
หมดละ ต้องอ่าต้องฝากไว้นะต้องติดตามงานที่สมบูรณ์แบบก็คือวันเสาร์
ครับ วันเสาร์
ที่แปด
ครับ
ตี เชิงสะพานนวรัตน์จนถึงอัน สถานีรถไฟ
ครับ
อำเภอหางดงนี่อยู่ขบวนที่สาม
ครับ
อำเภอเมืองอยู่ขบวนที่สิบสาม
อ๋อ
ไปติดตามชมผลงานตีเต็มรูปแบบเนาะ
ครับ
ตึง จะได้มีนางงามบุพชาตินางพร้อมเนาะ
อืม
แล้วก็พร้อมเพื่อดอกไม้ตีมันเต็ม
ครับ
เต็มอัตราแล้วนะเต็มพร้อมโชว์ละสมความ
ครับ
ความอลังการความยิ่งใหญ่ของงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่
ครับ ครับ
สี่สิบแปดเนาะ
อืม
ครั้งสี่สิบแปดเนาะ
แต่วันนี้ผมมาลัก ถ่ายก่อน
มาถ่ายก่อนนี่นะ
มาลักพอก่อนเนาะ แล้วก็ขบวนไอ้ไอ้พี่ชายนี่ครับผิดชอบเฉพาะรถเนาะ
อ่าอำเภอเมืองนี่หับคนเดินเลย
คนเดินตัว
คนเดินเลย
อันคนเดินก็เป็นคนพี่น้องลำปูนเหมือนกันเนี่ย
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
อืมแล้วเรายังใส่เวลาว่าใส่ศิลปะวัฒนธรรมของ
อ๋อ
ความหลากหลายของชาติพันธุ์นะเราก็ใส่เข้าไปเพราะว่า
อ๋อ
คนเมืองบางอย่างนี่ก็ มันก็มีดีทุกอย่างนะแต่เขาก็อยากจะนำเสนอตั้งเฮาเข้าไป
ครับ เออ ดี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 ครับ
แอบแต่เข้าไปนะ
ดีครับ
เอออันก็ไปคอยชมเอาวันนั้นนี่เนาะ
มันเป็นการ วันนั่นกันแล้วกันเนาะ
วันนั้นกันแล้วกันจะได้หันความยิ่งใหญ่ความอลังการความสวยงาม
ครับ
วัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปเนาะการนำเสนอตี
ครับ
สิ่งดีๆที่เรามีอยู่ใน
ครับ
ซุกซ่อนอยู่ในชนเผ่าชน เปิ้นเฮาเฮานะชาติพันธุ์ต่างๆเนาะ
ครับ
เราก็จะได้หันกันวันนั้นเลย
อืม
หลายอย่างหลายอันเนาะเจิญพี่น้องตึงโมดตึงมนแอวงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่สี่สิบแปด เชิงสถาบันนวรัตน์ จนไปถึงแหกจนถึงสวนบกหาดเนาะ
ครับ
แล้วงานสวนบกหาดพบความยิ่งใหญ่ตีสวนบกหาดนะความสวยงาม เปิ้นจัดดอกจัดดงไว้เนาะก็เจิญนักท่องเที่ยวโทรบ้านโทรเมืองไปแอวงานด้วยกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณอภิชานักนะครับ
ครับ